สาวเต้ยจรินทร์พรนะครับฝากไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยโพสต์รูปลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว ยังมาพร้อมแคปชั่นด้วยนะครับว่าแฟนยังไม่มีแต่ฝากไข่ไว้ก่อนแล้วกัน ประสบการณ์ใหม่มาก ตื่นเต้นจริงๆไม่เคยคิดจะฝากเลย แต่โดนเพื่อนยุ ฝากสักหน่อย ลงทุนเผื่ออนาคต และสาวเต้ยเนี่ยยังบอกอีกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้คือใช้เวลาสองอาทิตย์เอง ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก ถ้าไม่กลัวเข็มก็ชิลกว่าที่คิดไว้มาก กลัวเข็มก็จะยากหน่อย นับถือใจคนกลัวเข็มเลย เก่งกันมากๆค่ะ ปรบมือ ไปต่างประเทศระหว่างฝากไข่ได้ด้วย ประจำเดือนมาไม่ปกติก็สามารถฝากได้นะคะ ซึ่งสาวเต้ยจรินทร์พรนะครับยังทำคลิปลงคลิปลง YouTube ส่วนตัวด้วย ชื่อช่องว่าเต้ยจริน ส่วนชื่อคลิปเนี่ยชื่อเต้ยจริน อี พี แปด ไปฝากไข่ครั้งแรกทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ